โอ้โหขบวนกลองยาวมาเล่นอย่างนี้นี่เองนะฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ในตอนสูงวัยใจเกินร้อยแหมมาสักครู่นี้ฮะต้องถามน้านางหรือว่าครูนางนะฮะเรียกจังหวะว่าอะไรอะครับ
สามบอมค่ะ
สามบอมเพราะว่ามีบอมบอมบอม
ใช่
โอ้นี่เป็นจังหวะกลองยาวที่ต้องบอกว่าคุณน้าคุณอาในสถานที่แห่งนี้ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลนครนนทบุรีเขารวมตัวกันไม่กล้าเรียกคุณลุงคุณป้าจริงๆเพราะดูสิฮะว่าหน้าตาแต่ละคนนี่บอกอายุไม่ได้ถ้าให้ผมพูดมากสุดเต็มที่เลยนะไม่เผื่อต่อเลยสี่สิบไม่เกินใช่ไหม นี่แหละฮะเขาบอกว่าคุณภาพชีวิตทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจของผู้สูงอายุคนไทยรุ่นใหม่ตอนนี้ดีขึ้นมากๆไปดูกันฮะว่าที่แห่งนี้มีกิจกรรมอะไรให้กับผู้สูงวัยของพวกเรากันบ้างเดี๋ยวผมฝากกลองไว้ก่อนเดี๋ยวผมกลับมาแจมกับคุณน้าคุณอาต่อนะครับขอบคุณมากครับอ้าวคุณผู้ชมตามผมมาทางนี้เลยฮะ แม่ข้างนอกมีขบวนกลองยาวเข้ามาก็มีกิจกรรมอีกมากมายเลยและตอนนี้ครับอยู่กับทางท่านศาสตราจารย์ดรยงยุทธยุทธวงศ์สวัสดีครับท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กิจกรรมเยอะจริงๆนะฮะที่นี่ครับ
ก็คราวที่แล้วเนี่ยเราไปดูเรื่องการงานนะครับ
ฮะ ครับ
คราวนี้เรามาดูเรื่องสังคมดูเรื่อง
อ่าเรื่องสีสัน
การการบันเทิงบ้างเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ย
สนุกสนาน ครับ
จะต้องมีอยู่หลายด้านนะครับ ไม่ใช่ทำงานแต่อย่างเดียว แน่นอนต้องมีสังคมนะครับ มีเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมของตัวเองเป็นยังไง
ครับ
นะครับ แล้วก็มีเรื่องที่ว่าจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเพราะอย่างนี้ครับนอกจากทำให้บันเทิงแล้วเนี่ยยังสุขภาพดีขึ้นด้วยนะครับ
โอ้นี่สำคัญมากเลยฮะ นี่หลายท่านนี่ไปเดินแบบได้เลยนะฮะดูหุ่นนี่แบบโอ้โหเพรียวลมมาก
เนี่ยครับคราวที่แล้วเราไปดูที่สถานประกอบการคราวนี้เรามาที่เทศบาลนครนนทบุรีครับเป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางเทศบาลนครนนท์เนี่ยเขาจัดทำขึ้นนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่ชุมชนต่างๆเนี่ยจะต้องดูแลผู้สูงอายุของตัวเองนะครับ
อืม
รัฐบาลเองก็มีโครงการที่จะช่วยนะครับโดยตอนนี้เนี่ยกระทรวงต่างๆ เจ็ดแปด กระทรวงครับได้เข้ามารวมกัน
บูรณาการร่วมกัน
เราเรียกว่ารัฐราษฎร์รวมใจ
โอ้ครับ
ห่วงใยผู้สูงอายุครับ
ครับ
มีตั้งแต่กระทรวงมหาดไทยกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษานะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็ยังมีกระทรวงแรงงานนะครับ
ครับ โอ้เยอะมาก
กระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาเนี่ยครับทั้งหมดรวมกันแล้วก็มีสสสนะครับสำนักงานสร้างเสริมสุขภาพ
ครับ ครับ
แห่งชาติเนี่ยนะครับที่เข้ามาช่วยกัน
ครับเรื่องสุขภาพโอ้
ครับด้านสุขภาพเพราะว่าเนี่ยครับก็คือคืออนาคตของประเทศไทยครับ
เรียกว่าทุกหน่วยงานที่ท่านพูดมาเนี่ยร่วมกันสร้างชุมชนสำหรับผู้สูงอายุที่มาอยู่ร่วมกันแล้วมีความสุข happy
ครับ ครับครับ
โอ้โห
แต่ว่าในการทำเช่นนี้เนี่ยถ้าจะทำให้มันได้ผลจริงๆเนี่ยต้องลงมาที่ระดับชุมชนครับก็คือระดับที่ว่า
ฮะ อืม
คนไม่ว่าจะเป็นตำบลหรือเทศบาลหรือหมู่บ้านเนี่ยนะครับต้องรวมตัวกันครับ
อย่างที่เทศบาลนครนนทบุรีนี้
แล้วรัฐบาลถึงจะค่อยมาช่วยกันได้นี่ก็เลยเป็นถือเป็นตัวอย่างครับเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีครับ
อ๋อเป็นต้นแบบ ถ้าอย่างนั้น ท่านรองครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยไปดูแต่ละจุดแต่ละส่วนของศูนย์แห่งนี้เห็นบอกว่ามีกิจกรรมมีอะไรดีๆเยอะมากเลย
มีมีเยอะมากครับเป็นต้นแบบเลยครับครับ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาหาท่านรองอีกทีนะครับทุกท่านครับตามผมมาทางนี้ก่อนเลยครับเชิญครับ
ยินดีครับ
เอาละครับตอนนี้พาทุกท่านมาที่ห้องออกกำลังกายที่นี่กันดีกว่าดูนะฮะอุปกรณ์ทันสมัยครบครันแล้วก็ดูสมาชิกหน้าตาแต่ละท่านนี่ดูแล้วส่งไปแข่งซีเกมชิงเหรียญทองได้สบายๆเลยทีเดียวสุขภาพของผู้สูงวัยคนไทยทุกวันนี้ดีมากๆและตอนนี้ครับอยู่กับท่านอธิบดีอนุสรณ์เทียนทองกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
เรียกว่าภารกิจของการดูแลสุขภาพนี่เป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่ครับถือว่าเป็นการส่งเสริม
สำหรับกรมเลย
ให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ที่ไม่ว่าไม่เว้นแต่ผู้สูงอายุอย่างเดียวเด็กๆวัยกลางคนก็ควรจะต้องทำแต่ว่าโดยเห็นคุณป้าเนี่ยหน้าตาสดใส
ครับ ครับ ฮะ
นะออกกำลังกายเป็นประจำและในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มก๊วนมาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกัน บางท่านบอกว่าถ้าไม่มาเนี่ยรู้สึกขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ใช่เหมือนมาเราได้เพื่อนไม่เหงาเนาะ
ได้เพื่อน ได้ออกกำลังกายแล้วก็ออกอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวลองไปคุยกับคุณป้าบางท่านดูนะฮะ
ครับ ใช่ บางคนเนี่ยผมแอบกระซิบถามมาท่านอธิบดีฮะอย่างคุณป้าประจินท่านนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ ครับ ฮะ ครับ
เจ็ดสิบแปดแล้วครับดูหน้าตานี่นึกว่าแบบสี่ห้าสิบ
ใช่ใช่ อ่าครับครับ
ยังไม่เกษียณเลยอ่ะ
อ่ามันบ่งบอกถึงหน้าตาท่านก็ดูมีความสุขไปด้วยนะฮะมีสุขภาพร่างกายที่ดี
นะฮะ ครับ และที่สำคัญอยากจะให้ท่านได้คุยกับคนนี้ครับ
อ่า ใช่ใช่
ขออนุญาตครับเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมคุณ
ครับ
สวัสดี
ผู้ฟังทุก
ครับ
ค่ะ
ท่านว่าไม่ว่าจะอยู่ในสุขภาพแบบไหนก็ออกกำลังเป็นเรื่องดีได้หมดเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคุณพี่ชื่อ
ค่ะ เปรมจิตค่ะ
พี่เปรมจิตนะครับ
ค่ะ
อายุ
อ่า
หกสิบสามปีค่ะเกษียณอายุแล้วค่ะ
อ่า โอ้ เห็นนะฮะ
ทำไมถึงชอบมาออกกำลังกายครับ
อ๋อก็คือว่าพอตอนนี้อายุก็อายุมากแล้วก็อ้วน
อ่
อืม
ก็อยากจะมาออกกำลังกายเพื่อลดพุงตัวเองอะค่ะ
า
โอ
อ๋
้
อืมค่ะ
อครับ
แล้วก็ มาแล้วก็มีความสุขได้เพื่อนเยอะ
ครับ
ค่ะ
มาออกสม่ำเสมอไหมครับ
แล้วก็ สัปดาห์หนึ่งมาสี่วันนะคะ
สี่วันเลยนะฮะ
อ่าสี่วัน
ค่ะ
โอ้นี่ตั้งแต่เริ่มออกกำลังกายสม่ำเสมอนี่เป็นยังไงครับผลประกอบการน้ำหนักนี่แบบว่าค่อยๆลดลงมาแล้วหรือยังไง
ฮะ
ค่อยๆค่อยๆลดค่ะแต่ว่าไม่เจ็บป่วยนะ
ครับ
อ่า
คะไม่เป็นหวัดแล้วก็สุขภาพดีขึ้นค่ะ
ครับ
อันนี้สำคัญนะฮะ
ครับ
อ้วนๆแต่แข็งแรง
ใช่คนอ้วนคนผอมสามารถมีสุขภาพที่ดีได้อย่าคิด
ครับ
ค่ะ
ว่าโอ้โหฉันต้องผอมเท่านั้นถึงจะมีสุขภาพที่ดี
อ่า
ค่ะ
อยู่ในรูปร่างแบบไหนก็สามารถสุขภาพแข็งแรงได้เหมือนกัน
ค่ะ
อยู่บ้านทำอะไรฮะคุณพี่ฮะ
เกษียณอายุแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็แต่งตัวเก้า
อ๋อฮะ
ครับ
โมงก็แต่งตัวมาที่นี่เลยค่ะ
อืมเพราะ
ครับ
มาเจอเพื่อน
ว่า เออไม่เหงานะฮะ
ไม่เหงาค่ะ
มีเพื่อนอืมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ
อืม ใช่
ค่ะ
ฮะอ่า
ครับอยากให้พี่เปรมจิตฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่าเคล็ดลับในการมีสุขภาพดีหรือกำลังใจให้กับทุกคนเลยฮะ
เออ
ก็ขอให้คนที่มีเกษียณอายุแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆ
เออ
คิดว่าตัวเองจะต้อง ลงพุงไปข้างหน้าก็ให้มาที่ศูนย์ผู้สูงอายุละค่ะแล้วก็มาออกกับมาออกกำลังกายแล้วก็กิจกรรมอื่นๆ
อืม ครับ ครับ
อีกเยอะแยะ
คือชีวิตต้องไปข้างหน้าแต่ไม่ใช่พุงที่ยื่นไปข้างหน้าแต่เป็นสุขภาพของเราที่ต้องแข็งแรงไปข้างหน้าต่อไป
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสุขภาพเราก็แข็งแรง
อ๋อ
ค่ะ
ด้วยไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ
ครับ
ไม่เจ็บไข้และได้เพื่อน
ครับ
โอ้ดีมากๆเลย
พี่ๆ อีกเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
อ่า
เชิญมานะคะ
วันนี้ ครับยินดีครับวันนี้ต้อง
ครับ
ทุกวันราชการค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่เปรมจิตมากนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านอธิบดีด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะวันนี้พาเรามาเยี่ยมชมแล้วก็ได้รู้ภารกิจของทางกรมด้วยไม่ใช่เพียงแค่นี้ฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวทางคุณกุลชนิตาจะพาไปดูอีกหลายๆจุดของสถานที่แห่งนี้ยังมีอะไรอีกมากมายให้กับผู้สูงวัยไปชมเลยครับ
ครับยินดีครับ ครับ
ท่านรองนายกคะคุณพัฒน์คะตอนนี้นะคะปริมกับท่านนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเรากำลังฝึกเต้นลีลาศกันอยู่นะคะนี่ค่ะท่านนายกของเรา กำลังฝึกเป็นครั้งแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านดีกว่าว่าครั้งแรกในการเต้นลีลาศของท่านเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะเต้นครั้งแรก
ก็ ก็ดีครับตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ไม่ยากทำให้ได้มีการรีแลกซ์ได้มีการออกกำลังนะครับแล้วก็ ทำให้จิตใจเนี่ยได้เคลิบเคลิ้มไปกับเสียงเพลงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศนะครับของการเต้นรำเนี่ยเป็นไปอย่างมีรสชาติครับ
ลีลาการเต้นลีลาศของผู้สูงอายุที่นี่กินกันไม่ลงจริงๆค่ะแต่ละคนก็งัดไม้เด็ดโชว์ท่าสวยๆไม่ต่างจากมืออาชีพซึ่งการเต้นลีลาศนั้นเป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายกิจกรรมในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุหลังเกษียณจากการทำงานของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลนครนนทบุรี เปิดมาเพียง ห้า ปีมีสมาชิกทั่วประเทศกว่า หกพัน คน ซึ่งที่มาของศูนย์แห่งนี้ท่านนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีบอกเองค่ะว่าอยากเห็นผู้สูงอายุทุกคนมีความสุขที่สุดในบั้นปลายของชีวิตและเมื่อก้าวมาเป็นสมาชิกที่นี่ทุกคนจะต้องถูกเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญชีวิตแทนคำว่าผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยพอเกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ยก็จะไปอยู่ที่บ้านก็จะเหงา ทำให้ไม่ได้มีโอกาสได้รีแลกซ์ได้นั่นก็เลยคิดมีแนวความคิดว่าจะจัดทำศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุขึ้น เพื่อที่ให้ผู้สูงอายุนะครับที่ได้เกษียณอายุจาก ราชการก็ดีจากทางภาคเอกชนก็ดีนะครับก็ได้มีโอกาสได้มารีแลกซ์ได้มาออกกำลังได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ค่ะ และเห็นว่าที่นี่นี่สร้างมาเพื่อผู้สูงอายุงบประมาณนี้ก็ใช้เยอะสมควร
ใช่ เราก็ประมาณโลกสองสองร้อยล้านนะครับมีทั้งมีทั้งลิฟต์นะครับแล้วก็บันไดเนี่ยเราจะทำแบบขั้นเล็กๆนะครับเพื่อผู้สูงอายุแล้วก็จะมีราวจับที่ค่อนข้างผู้สูงอายุจะเดินอย่างสะดวกสบายในส่วนนี้นะครับเราออกแบบไว้สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะในส่วนนี้ครับ
งบประมาณการสร้างอาคารกว่า สองร้อย ล้านบาทและกิจกรรมของที่นี่นะคะได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เชี่ยวชาญชีวิตทุกคนให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุอย่างมีความสุขไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่าเหงาอย่างที่เคยเป็นมาในอดีตทั้งร้องเพลงเต้น line dance ลีลาศแอโรบิกหรือดนตรีสากลเห็นคนอื่นเขาสนุกแบบนี้ค่ะดิฉันและท่านนายกเทศมนตรีก็อดใจไม่ไหวนะคะต้องไปร่วมออกสเต็ปกับเขาด้วย อาจจะดูเหมือนยากแต่ฝึกไม่นานก็ทำได้ค่ะอย่างเช่นคุณยายท่านนี้ที่จะมาที่นี่ทุกวันพร้อมกับอูคูเลเล่คู่ใจแม้จะอายุกว่า แปดสิบ ปีแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงที่สำคัญเมื่อมาที่นี่ก็ทำให้พบปะเพื่อนฝูงและรู้สึกดีที่ตนเองไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกหลาน เราเล่นดนตรีเป็นอยู่แล้วป่ะคะ
ไม่เป็นเลยค่ะ ไม่เป็นเลยไม่แต่ตัวเดียวเดี๋ยวอาจารย์สอนจะเล่นเพลงได้
ทำไมทำไมถึงสนใจจะเล่นอูคูเลเล่คะ
มันเบาและมันเหมาะสำหรับคนแก่เอาไปไหนก็ง่าย ดนตรีอื่นมัน มันอะไรอะมันใหญ่ๆอะเอาลำบากต้องมีคนช่วย
ค่ะแล้วที่บ้านว่าไงคะเนี่ยที่มาแบบนี้
ที่บ้านลูกอะค่ะลูกเต็มใจเลยค่ะมาส่งทุกวันตอนรับตอนแรกมารับทุกวันตอนนี้บอกกลับเองได้แล้วขึ้นรถเมล์เป็นแล้ว
ค่ะยากไหม โดยกิจกรรมทุกกิจกรรมค่ะจะมีครูอาสาจากที่ต่างๆที่อยากช่วยมาสอนโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย
ปกติเป็นแม่บ้านค่ะ แล้วมาออกกำลังกายที่ผู้สูงอายุนี้เป็นประจำค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีพื้นของการฟิตเนสมา ก็เลยเอามา adapt กันก็เลยได้คัดเลือกให้เป็นจิตอาสาที่นี่ค่ะ ก็มีความสุขค่ะพี่ๆเขาสุขภาพกายดีสุขภาพใจก็ดีค่ะ มาแล้วเขาก็สดชื่นค่ะบางคนมาแบบว่าร่างกายไม่สดชื่นเงี้ยมาได้ได้สักระยะหนึ่งก็ก็ดีขึ้นทุกคน ทุกคนมีเพื่อนทุกคนไม่เหงาไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้บางคนถ้ามีลูกมีหลานก็เลี้ยงใช่ไหมคะอย่างผู้ปกครองท่านผู้สูงอายุที่นี่บางคนไม่มีภาระอะไรแล้วก็มาหาความสุขก็จะไม่เหงาค่ะ จะเป็นคนที่ดูสดชื่นดูด้วยค่ะเจ็ดสิบแปดสิบมีนะคะ
ทั้งนั้นเลย
ค่ะใช่
เห็นไหมคะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แข็งแรงสดใสมีความสุขได้และสำหรับผู้เชี่ยวชาญชีวิตทุกท่านที่สนใจก็สามารถเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตนนทบุรีได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ทุกท่านครับที่ศูนย์แห่งนี้ไม่ธรรมดานะครับนี่ คลินิกสุขภาพครับใครเจ็บไข้ได้ป่วยแวะมาที่นี่รักษาเบื้องต้นได้เลยเข้าไปคุยกับคุณหมอข้างในกันดีกว่าครับ อ่าและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอสองท่านนะครับคุณหมอปิยะเป็นนายแพทย์ประจำศูนย์ประจำคลินิกแห่งนี้ส่วนทางคุณหมอสุพิดานะครับท่านเป็นรองผู้จัดการสสสสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะก่อนอื่นถามคุณหมอปิยะก่อนละกันเรื่องของภารกิจของคลินิกของศูนย์แห่งนี้นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ
ทำอะไรบ้างสำหรับผู้สูงวัย
ของของเราก็จะมีคุณหมอมาประจำที่ศูนย์นี้แล้วก็คอยดูแลเรื่องปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุ
ครับ
ที่มาใช้บริการที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุที่เนี่ยครับ
ครับ
ก็จะมีทุกวันในเวลาราชการครับ
อ๋อแล้วทราบมาว่ามีผู้สูงอายุเนี่ยร่วมเป็นผู้ช่วยแพทย์ในการดูแลแล้วก็บริหารคลินิกแห่งนี้ด้วย
ใช่ครับ คือ ใช่ครับก็คือเราก็จะอ่าได้รับความร่วมมือจากทางผู้สูงอายุที่มีศักยภาพในในพื้นที่ของเรา
ครับ อ๋อ
มาช่วยในการร่วมให้บริการกับผู้ผู้มารับบริการด้วย
อ่าอย่างคุณป้ารายนี้เสื้อชมพู
ใช่ครับใช่ครับ
กำลังคุยอะไรกับพยาบาลอยู่ครับ
ครับก็ ก็คือท่านเป็นผู้สูงอายุที่มาร่วมกิจกรรมในศูนย์ของเราที่นี่ฮะ
ครับ
แต่ท่านเคยเป็นพยาบาลเก่าท่านก็จะมาช่วยในการที่จะวัดความดันให้คำแนะนำพูดคุยกับทางคนผู้มารับบริการที่นี่ด้วยครับฮะฮะ
อ๋อ แล้วก็จะมีการคอย training อบรมจากผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ให้กับทางผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์
ใช่ครับ
เพื่อไปช่วยผู้สูงอายุท่านอื่น
ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วก็ตรวจรักษาเบื้องต้นได้สำหรับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไป
ฮะ ใช่ครับ เราเราจะมีคุณหมอฝังเข็ม
อ๋อมีฝังเข็มด้วยเหรอฮะ
มามาร่วมให้บริการด้วยครับ
อ๋อ
สัปดาห์ละสองวันอังคารกับพฤหัสฮะ
อืม
ทั้งวันเลยครับ
ถ้าทางคิวน่าจะแน่นน่าดูสงสัยผู้สูงอายุน่าจะชอบกันนะฮะ
<laughs> คิวยาว ครับครับ
ขออนุญาตกลับมาถามทางคุณหมอสุปรีดาบ้างนะครับภารกิจของสสสในการสนับสนุนรัฐบาลดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนี่
ครับ
ใหญ่โตนะฮะเยอะมากเลย
กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเนี่ยก็มีบทเป็นตัวช่วยครับ
ครับ
เราก็ช่วยคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติที่มีท่านรองนายกเป็นประธานเนี่ยในการที่จะทำงานแบบนี้แหละครับเราเห็นตัวอย่างที่ดีที่นี่นะครับทั้งห้องนี้และห้องอื่น ทีนี้ผู้สูงอายุทั่วประเทศไทยมีเยอะนะครับ พื้นที่ที่เขาจะทำที่ขนาดพอเหมาะเนี่ยคือตำบลนะครับรัฐบาลเองมีกระทรวงที่เกี่ยวข้องให้บริการผู้สูงอายุหลายเรื่องมากเลยครับ
ครับ
ทั้งด้านสุขภาพอย่างเช่นนี้นะครับ
ครับ
หรือว่าทางด้านสังคมนะครับ เอ่อเลยไปถึงบ้าน ที่พักอาศัยที่เหมาะสมเทคโนโลยีแล้วก็เลยไปถึงด้านเศรษฐกิจครับการประกันรายได้ของเขาต่างๆเหล่านั้นทั้งสามด้านเนี่ยมีกระทรวงที่เกี่ยวข้องอยู่
ครับ
เจ็ดแปด กระทรวงครับ
อืม
แล้วก็งานบริการเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้สอดคล้องกันหมดนะครับ
แต่ทุกฝ่ายต้องมาช่วยกันทำงานบูรณาการกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเห็นด้วยดำริของท่านรองนายกเนี่ยก็เลยอยากจะให้มีพื้นที่นำร่อง
ครับ
นะครับเราเลือกมาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าตำบลทั่วประเทศไทยในเจ็ดสิบห้าจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นตำบลที่ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเอางานไปบูรณาการกันนะครับทำงานกับท้องถิ่นนะซึ่งระดับตำบลเนี่ยก็จะเป็น
ฮะ
อบตนะครับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นระดับตำบลเนี่ยนะครับแล้วก็ชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่นั้นจัดบริการคล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่อาจจะย่อส่วนลงไปหน่อยนะครับแล้วก็เราจะศึกษาแล้วก็แก้ไขปัญหาความติดขัดในเชิงระเบียบก็ดีในเชิงการประสานก็ดีนะครับเสร็จแล้วพอเราชัดเจนเนี่ยเราจะขยายผลไปยังตำบลต่างๆทั่วประเทศครับ
อืมแต่เบื้องต้นนำร่องหนึ่งร้อยห้าสิบห้าตำบล
ใช่ครับแล้วเราหวังว่าทุกตำบลในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีบริการทำนองเดียวกับที่นนทบุรีมีอยู่
คือส่งคุณหมอส่งเจ้าหน้าที่พยาบาลลงไปแล้วก็ไปให้ความรู้กับในส่วนของบุคลากรในพื้นที่ให้มาช่วยสนับสนุนกัน
นะครับ ครับ ครับอาจจะมี ทีมหมอครอบครัวที่อาจจะต้องเยี่ยมถึงบ้านเลยในผู้สูงอายุที่
โอ้ถึงบ้านเลยก็มีนะฮะ
ไปดูแลที่บ้าน
ติดบ้านติดเตียงนะครับแล้วไม่ใช่เฉพาะสุขภาพเรื่องสังคมเนี่ยอย่างเช่นบ้านเองเนี่ยมีความยากลำบากขึ้นลงบันไดที่
สำหรับผู้สูงอายุ อืม
บ้านชนบทบางทีก็ลำบากนะครับการดูแลแก้ไขทำราวจับอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่เท่านั้นนะครับศึกษาหรือว่าแรงงานเนี่ยยังไปฝึกอบรมให้ผู้สูงอายุเนี่ยยัง
ครับ บันไดสูง
เช่นรู้เรื่อง ไอ ซี ที รู้เรื่องคอมพิวเตอร์ขณะเดียวกันก็มี
ครับ
การเรียนรู้เพื่อประกอบอาชีพต่อเนื่อง
กลายเป็นเพื่อนสนิทเลยนะฮะรู้ทุกเรื่องเลยจิปาถะรู้หมด
ใช่ครับทั้งเศรษฐกิจสังคมและสุขภาพครับไปทั้งสามด้านเลย
คุณหมอสนุกไหมครับมีความสุขไหมฮะการได้ดูแลคุณลุงคุณป้าแบบนี้
ครับ ครับ ครับเขาผู้สูงอายุเป็นเป็นวัยที่ท่านผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ
ครับ
ท่านก็ถึงเวลาที่ท่านต้องต้องต้องการการดูแลต้องการการพักผ่อนมาผ่อนคลายกับกิจกรรมที่นี่แล้วก็
อืม ครับ
มีปัญหาสุขภาพเราก็ดูแลด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมสงสัยเป็นเพราะผลบุญของคุณหมอทั้งสองท่านที่ช่วยเหลือชีวิตช่วยเหลือสุขภาพของพี่น้องคนไทยทั่วประเทศก็เลยมีหน้าตาดูหนุ่มกว่าอายุแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทั้งสองท่านเลยผมทีนี้ถึงเวลาแล้วฮะรู้สึกว่าเราได้เวลานัดของขบวนกองยาวทุกท่านเนี่ยรออยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมเชิญคุณหมอสองท่านเราไป
ครับ
ร่วมขบวนกองยาวด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมด้วยครับคุณผู้ฟังมาทางนี้เลยฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญ
กลับมาแล้วกลับมาตามสัญญาแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเรากลับมาสู่ขบวนกลองยาวแห่งนี้ โอ้โหท่านรองครับในศูนย์แห่งนี้กิจกรรมเยอะแยะมากมายไม่หวาดไม่ไหวจริงๆเลยนะฮะ
เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าถ้าเราจัดการชีวิตดีๆเนี่ย
ครับ
ชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีความสนุกสนานรื่นเริงไม่แพ้วัยอื่นๆหรอกครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญชีวิตอย่างที่ท่านนายกบอกไว้
เป็นผู้เชี่ยวชาญชีวิตมาแล้ว
อ่า
เรามีการงานก็ยังทำได้นะครับเรามีสังคมที่ดีนะครับสนุกสนานรื่นเริงเรามีสุขภาพที่ดีได้ออกกำลังกายได้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยครับถ้าหากว่าเราจัดการกันดีๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีความสุขไปจนจนชีวิตจะหาไม่นะครับ
ครับ ใช่เห็นด้วยครับแต่ท่านรองครับผมว่าวันนี้รายการของเราจะจบอย่างสมบูรณ์แบบไม่ได้ถ้าไม่ได้ยินเสียงกลองยาวจากท่านรองฮะใครเห็นด้วยฮะเห็นด้วยไหมฮะขออนุญาตครับขอกลองยาวที่ผมฝากไว้หน่อยอ่าเอากลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเราจะได้รับเกียรติฟังเสียงกลองยาวของท่านรองยงยุทธนะฮะแล้วก็ลากันไปแต่ว่าฝากไว้ก่อนพฤหัสหน้าเก้ากรกฎาคมพบกับปทุมธานีโมเดลเปลี่ยนที่เปลี่ยนชีวิตนะครับแล้วเราลากันไปทุกคนตรงนี้ขอให้โชคดีทุกท่านกลุ่มผู้สูงอายุทุกคนขอให้มีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ <laughs>